สวัสดีค่ะชาววันพุธนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่องนางไหมไพ่ยิปซีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube นะคะวันนี้แม่หมอจะมาทำ random ความรักเกี่ยวกับชาววันพุธนะคะ คนวันพุธค่ะความรักของคุณเป็นอย่างไร และจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะอู้อู้อู้เอาเอาค่ะเอาเอา <laughs> เอาค่ะเพราะเป็นไพ่ดีไพ่รักไพ่ love ไพ่เนื้อคู่ขึ้นชาววันพุธค่ะคุณมีเนื้อคู่คุณมีความรักค่ะช่วงนี้อุ้ย ดีใจด้วยเนาะอืมดีใจจริงๆคุณจะสมหวังในเรื่องของความรักค่ะชาววันพุธเจ้าขานะคะ คนวันพุธนี่มีนะรีเนาะโอ้จริง คุณจะสมหวังในความรักแม่หมอมองว่าห้าถ้วยเนี่ยเป็นเป็นความรักเก่าๆกลับมานะคะเพราะว่าคิดถึงกันมากนี่ไงคุณคนของคุณโผล่ออกมาแล้วเขาคิดถึงคุณมากๆเขาจะมาหาคุณเขาจะ action กับคุณในเร็ววันนี้เขาจะมาบอกรักคุณเพราะว่าเขาหลงรักคุณจริงๆค่ะ ว้าวนี่ไง หกถ้วยเป็นคนรักเก่ากลับคืนมาเป็นคนรักในอดีตชาติก็ได้เป็นคนรักเก่ากลับคืนมาก็ได้นะคะอืมเนี่ยมันถึงแบบ judgment หมายถึงว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะสมหวังในความรักเสียทีสำหรับชาววันพุธนะคะดีใจด้วยนะคะ ห้าไม้ออกมาก็คือแบบว่า justice ห้าไม้ออกมา justice นะคะแล้วก็ the star แล้วก็ the magician แม่หมอมองว่าเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่รีบนะคะแบบว่าถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบเขาก็จะค่อยๆเข้ามาเข้าหาคุณนะมาอ้อยมาอ่อยเข้าหาคุณนะคะส่วนคุณที่ดิวกันแล้วคุยกันแล้วเนี่ยจะมีความรักสุกงอมขึ้นไปเรื่อยๆอืมมีความคิดถึงมีความรักและคิดถึงกันอยู่มากเลยทีเดียวแล้วก็แบบความรักสุกงอมมากๆแต่ว่าก็ไม่ได้รีบค่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆคุยกันค่อยๆดิวกันอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับผู้ที่ move on กันไปจะกลับมาแน่นอนค่ะยังไงก็ต้องกลับมาค่ะเพราะว่าเขารักและคิดถึงคุณมากๆและเขาวางแผนนะคะเขามีแผนวางแผนว่าจะเข้าหาคุณเขาศึกษาดูใจคุณด้วยนะคะว่าเอ๊ะคุณชอบอะไรคุณไปไหนคุณทำอะไรยังไงเนี่ยเขารู้หมดเลยเขาติดตามคุณทุกช่องทางนะคะสำหรับผู้ที่บล็อกกันจริงๆนะคะเขาเอา ไอ จี อื่นมาส่องคุณและเขาก็จะมาติดตามชีวิตของคุณค่ะเพราะว่าเขาคิดถึงคุณโอ้ยนั่นเองนะจ๊ะแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปไหนดูซิแล้วความรักจะเป็นอย่างไรต่อไปเขาจะ action แล้วแล้วคุณก็จะสมหวังในความรักนะคะแล้วความรักของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะมาดูกันดูกัน อุ้ยตื่นเต้นอ่ะสำหรับชาววันพุธอ่ะ วันพุธสมหวังนะคะวันพุธ ว้าวสิบเหรียญขึ้นมาสิบเหรียญหมายถึงว่าเขาจะเช็ดเช็ด <laughs> เขาจะเช็ด เขาจะชัดเจนกับคุณถ้าเป็นแอบรักแอบชอบเขาจะชัดเจนกับคุณเขาจะเข้าหาคุณถ้าดิวกันแล้วเขาจะขอมั่นหมายแต่งงานคุณสร้างอนาคตสร้างครอบครัวเลยถ้าคนที่ออก บล็อกกันไปหรือหายกันไปอ่ะจะกลับคืนมาเป็นปึกแผ่นอย่างแน่นอนนี่ไง The Wheel of Fortune ถึงเวลาเนี่ยนะ Judgment Wheel of Fortune ถึงเวลาแล้วกงล้อแห่งโชคชะตาซัดเขากลับมาหาคุณนะคะชาววันพุธนี่นี่แต่ว่าเป็นเก้าไม้ก็คือยังไม่รีบไม่รีบเนี่ยห้าไม้เก้าไม้ก็คือยังไม่รีบไม่รีบค่อยๆเข้ามาซึมลึกเนี่ยเขาวางแผนเขามีแผนเขาวางแผนที่จะเข้าหาคุณนี่ไงคุณดอกไม้ดอกกุหลาบสีแดงสีขาวเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะ action กับคุณอย่างจริงแท้แน่นอนค่ะตื่นเต้นตื่นเต้นนี่คุณมี คุณมี passion ดึงดูดเขามากๆเขามีความรักและความผูกพันกับคุณมากๆตัดกันไม่ขาด Devil ออกมานะอุ้ยสามดาบทำไมเขาเจ็บปวดหัวใจล่ะอืมเพราะว่าเขาถ้าเกิดเขาห่างคุณไปแล้วมันรู้สึกเจ็บปวดเนี่ยสามถ้วยเนี่ยเขารักคุณมากเกินที่จะ เนี่ยแล้วรักคุณคนเดียวมั่นคงเพียงคุณคนเดียวเขารักคุณมากเกินที่จะ อ่าสูญเสียคุณไปได้เขาเขาไม่ยอมสูญเสียคุณไปเขาจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนในเช้าวันพุธนะคะคุณจะสมหวังในความรักอย่างจริงแท้แน่ถูกค่ะดีใจด้วยนะคะอืมถ้าเกิดว่า เป็นพลังงานของคนใหม่ที่มาเจอกับคุณนะคะก็เป็นคนจากอดีตชาติค่ะเคยเป็นคู่เก่าเต่าเลี้ยงกันมาตั้งแต่ครั้งหนหลังครั้งอดีตชาตินะคะกลับมาเจอกับคุณใหม่นะแต่ถ้าในบางรายนะคะก็เป็นคนเก่าหรือเป็นคนที่แบบเคยคุยเคยรู้จักกันแล้วนั่นแหละกลับเข้ามาดิวกับคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะสมหวังในความรักว้าวว้าวว้าวดีใจจุง ดีใจด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดเพิ่มนะคะด้วยไพ่ Romance Angel นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวแม่หมอเปิดเพิ่มนะคะ อืมความสัมพันธ์แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนวันพุธนะจ๊ะจะเป็นอย่างไรบ้างนะ คะ ว้าว attraction คุณมีพลังงานดึงดูดกันสูงมาก ฮันนีมูนเขาจะกลับมาทำให้คุณมีความสุขอีกครั้งค่ะ True Love เพราะว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันชาววันพุธคุณจะพบเนื้อคู่อย่างแน่นอนคุณเป็นคู่กันคุณจะสมหวังในความรักอย่างแน่นอนแน่นอน <laughs> โอ้ engagement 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 มีการหมั้นหมายด้วยแหละคุณ คุณจะสมหวังในความรักอย่างแน่นอนนะ คุณจะมีความรัก คุณจะมีความสุข Finance and Career คือเขาตัดคุณไม่ขาด Soulmate ก็มา True Love ก็มา อุ้ย Honeymoon Engagement ว้าว เป็นไพ่ของความรักจริงๆ คุณจะสมหวังในความรักในบางท่านนะคะ ที่ไม่สามารถแต่งงานกันได้นะคะ เขาก็จะเปิดเผยความรู้สึกและบอกความรู้สึกว่าเขารักคุณมากแค่ไหนนะ เขามีแผนที่จะบอกความรู้สึกนะสำหรับคนแอบรักแอบชอบแบบยังแต่งงานกันไม่ได้นะคะสำหรับผู้ที่ดิวกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วหรือเอ่อมี something กันแล้วอะไรก็แล้วแต่เขาจะพาคุณไปฮันนีมูนแล้วก็บอกรัก แล้วก็อาจจะมั่นหมายขอมั่นหมายขอแบบเอ่อชัดเจนให้มีความชัดเจนมากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ ดีใจด้วยนะคะ หรือผู้ที่แบบว่า move on น่ะคือคุณจะพบกับเขาอีกครั้งหนึ่ง ผู้ที่ move on ไปแล้วคุณจะกลับมาพบกับเขาอีกครั้งหนึ่งและตกหลุมรักกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ ก็คือ รักกันอ่ะคุณจะได้สมหวังในความรักอ่ะคุณจะมีความรักอ่ะคุณจะมีโมเมนต์แบบ มีความรักอ่ะชื่นใจอุ้ยดีใจด้วยนะคะ สุขสมหวังกันทุกคนทุกท่านนะคะ ก็จบไปใน random นี้ random นี้นะคะแม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี